อาตมาพระอาจารย์โกไสยจันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่บ้านป่าช้าบ้านปี้ ปี้ทางเหนือแปลว่าปี้ชายนะ อาจจะ ไม่เหมือนทางอีสาน ก็จะให้ดูบรรยากาศ หลายๆของที่นี่ ก็คือให้ดูบริเวณนะ ว่าป่าช้าแต่ละที่เป็นยังไง ตอนนี้เป็นช่วงที่ฝนกำลังตก ก็เลยถ่ายทำแค่บริเวณแค่นี้ คือเท่าที่เห็นแหละโยมเอาง่ายดี ป่าช้าแต่ละที่ในประเทศไทยนี่ก็ มีไฟบ้างไม่มีไฟบ้าง อาตมาก็ลองน้ำเหมือนกันเพราะว่าฝนตก ก็จะให้ดูบรรยากาศศาลาเก่านั่นนะ ก็มันไม่มีอะไรมากมายหรอกเอาง่ายดี ก็วันนี้ก็จะถ่ายทำเล็กๆน้อยๆเพราะว่าหนึ่งที่มันจำกัด ก็ข้างหน้าก็เป็นวัดถนน ตรงนี้อาจจะมีไฟแต่ว่าล็อกเราไม่เป็นประเภทที่ชอบแงะหรือเงาะอะไรก็แล้วแต่ ก็จะให้ดูบริเวณที่นอน ก็เป็นป่าช้าเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โต ก็จะให้ดูบริเวณนะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เอาง่ายดี ก็เป็นป่าช้าของ บ้านปี ก็อย่างอย่างที่เราได้เห็นกันนะโยม คนเราเกิดมาก็ต้องตายเลยโยม ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้ มันไม่มีอะไรมากมาย คนเราจะรวยจะจนหรือจะมั่งมีหรือจะอะไรก็แล้วแต่นี่ ทุกคนก็ต้องตาย จงใช้ชีวิตอย่างให้มีความสุข จะ รู้จักคุณค่าของชีวิตนะ เอาง่ายดีโยม ก็วันนี้ก็ขอจบการถ่ายทำแค่นี้เด้อ บ๊ายบาย เพราะว่าแบตก็ไม่มีด้วย จ้า บ๊ายบายจ้า